ว้ายโอ้โห ว่าไปอีกที่เรือพงจริงๆด้วยขอโทษครับลูกค้าไม่มีเฮ้ยคงเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ
เห็นไหมตามที่ผมบอกเป๊ะ
ขอบใจมากๆเลยนะอย่าว่าแต่1 อาทิตย์เลยเดี๋ยวให้กิน2 อาทิตย์เลยจะแบบเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนว่าแต่ลือทำยังไงเหรอคงมึงถึงเยอะขนาดเนี้ย
ผมทำยังไงอะล่ะก็นี่ไงก็นี่ไง
หยุกดวงวังพฤหัสบดีไปตามหาเมียมีชู้อยากรู้มากินวังสุกเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ไอเดียแบบนี้โคตรดีเลย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
โอ้ย มันเป็นอย่างนี้วะ โอ้ย
สวัสดีครับเฮีย
เฮ้ยวังเลียก้าววังนี้กินอะไร
น้ำส้มปั่นครับ
กะเพราน้ำส้มปังถุยมึงจะบ้าหรือไง
ก็ผมจะมากินน้ำไม่ได้มาสั่งข้าว
อ้วถามถึงล้างอ้วนี่ไม่ได้ถามล้างน้ำมั้ง
เฮียหน้าเครียดๆเศร้าๆแล้วเนี่ยเป็นไรอะร้านจะเจ๊งเหรอ
โอ้ยมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนี่แต่ลือดูดิไอ้ล้างน้ำนั่นอะขายดิบขายดีขายเป็นเทน้ำเทน้ำเลย
เทท่า
ไม่เห็นมันเทท่าเห็นมันเทแต่น้ำ
ขายดีจริงว่ะเดี๋ยวผมกลับมาคุยนะสั่งน้ำก่อน
เอ้าไม่สั่งข้าวกล่องเหรอ ไอ้ทำไมมากินกันได้กินอย่างนี้
เฮียฟังผมนะ
เฮ้ยทำไมมันถึงขายดีวะสรุป
ผมรู้ว่าผมไปสืบมาแล้ว
ไปสืบมาแล้ว บอกโอ้สิทำไมมันขายดีขนาดนั้นมันมีเคล็ดลับอะไร
อยากรู้ป่ะ
อยากรู้ดิ
อยากรู้เลยใช่ไหม <laughs> ให้ผมกินฟรี1 อาทิตย์
โอ้ยถุย ลือนี่นะ
อ้าวไม่ตกลงเหรอไม่บอกนะ
เอ้ยเดี๋ยวเอาดิวเลย
ตามนั้นนะ ง่ายๆเลยนะเฮียพรุ่งนี้เฮียไม่ต้องเปิดร้าน
เฮ้ยไม่เปิดมันก็ขาดทุนอะดิ
ค่อยมาวันศุกร์วันเดียวเอง
มันอยู่แค่วันเดียวนะแต่มันได้ผงเนี่ยนะ
เชื่อผมสิผมไปสืบมาแล้วนะ
ไล่ตามนั้นดิวกินฟรี1 อาทิตย์
เดี๋ยวคนเต็ม
เอ้ย
ผมบอกเลย
ขอบใจมาก ว้ายโอ้โห ว่าไปอีกที่เรือพงจริงๆด้วยขอโทษครับลูกค้าไม่มีเฮ้ยคงเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ
เห็นไหมตามที่ผมบอกเป๊ะ
ขอบใจมากๆเลยนะอย่าว่าแต่1 อาทิตย์เลยเดี๋ยวให้กิน2 อาทิตย์เลยจะแบบเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนว่าแต่ลือทำยังไงเหรอคงมึงถึงเยอะขนาดเนี้ย
ผมทำยังไงอะล่ะก็นี่ไงก็นี่ไง
หยุกดวงวังพฤหัสบดีไปตามหาเมียมีชู้อยากรู้มากินวังสุกเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ไอเดียแบบนี้โคตรดีเลย ไอ้ที่พาย
ทำไมอะ
มึงบ้าปะเนี่ยไอ้ก้าวมึงไปเขียนอย่างนี้ยังไง
เอ้าก็ร้านน้ำเขาก็ทำแบบนี้แหละที่ผมไปสืบมานะ
อย่าบอกนะว่าไอ้ร้านน้ำอะแฟนมันก็มีชู้เหมือนกัน
ก็ใช่สิเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามาซื้อน้ำร้านเขาเดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟัง
แต่ไอ้ก้าวเมียอ้วนไม่ได้มีชู้ด้วย
เฮ้ยเฮีย สรุปยังไง
ยังไงเรื่องอะไรวะ
เจอตัวไหมจับได้คาหนังคาเขาหรือเปล่า
จะ บังเทิงแล้วมึง
โม้ไปเลย
โมอะไรแล้วกูจะโมอะไรอะ
ไม่งั้นร้านเฮียเจ๊งนะ
ยังไงอะเฮีย
ว่าขับรถไป ว่าขับลงไปถึงหน้าโรงแรมเลย
ถึงหน้าโรงแรมเลยเหรอเฮีย
ใช่
แล้วยังไงต่อเฮีย
โอ้ยอยากเล่าให้ฟังทุกคงเลยนะแต่ว่ามีข้อแม้นิดเดียว กินข้าวกันให้อิ่มก่อนเลยไหมจะได้นั่งฟังกันอย่างสบายใจ
ซื้อข้าวก่อนใช่ไหม
พอสั่งข้าวคงแล้วสองกล่องกล่องเดียวกันเลย พอถึงหน้าโรงแรม
หุยมาซื้อข้าวสิเฮียเขาจะได้เล่าต่อ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า